สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ เอฟ ซี ท่ามกลางบรรยากาศช่วงบ่ายอากาศร้อนๆเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้นะคะนําพรก็ได้นำสาระดีๆมาฝากมาตอนกับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ส่วนว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมทางช่องใหม่ๆที่ยังบ่ทันกดติดตามบ่ทันกด Subscribe บ่ทันกดกระดิ่งนะคะก็ขอความกรุณาทุกๆท่านกระซอยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพราะว่าท่านจะบ่ได้พลาดโอกาสในการรับชมสาระดีๆจากทางช่องที่จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะคะนะคะมื้อนี้มาเข้ามาเว้าเรื่องปัญหาสังคม นะคะปัญหาสังคมที่อยู่ใกล้ตัวเรา อาจจะเกิดขึ้นกับ ตัวเราหรือตัวที่ คนที่เราใกล้ชิดด้วยนะคะเนาะ เอฟ ซี เนาะนําพรได้มีโอกาสได้ไปอ่านเพจเพจหนึ่งนะคะ มันเป็นกระทู้ถามตอบ ทำไมลูกจะไม่ผูกพันกับพ่อแม่ เขาถามตอบกันว่าจังไดเขาบอกว่า ไม่มีความรู้สึกผูกพันพ่อกับแม่เลย แม้ว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูมาแต่เล็กก็ช่างเมื่อเราโตแล้วเราก็มีชีวิตเป็นของเรา เราไม่จำเป็นต้องมาวุ่นวายกับครอบครัวเดิมเราต้องไปดิ้นรน ด้วยตัวของเราเองไปสร้างครอบครัวของเราเองอีกกระทู้หนึ่งว่าเราก็ไม่ผูกพันกับพ่อแม่เหมือนกัน ถ้าระหว่างให้เลือกระหว่างพ่อแม่ กับตัวเลือกอื่นเราขอเลือกตัวเลือกอื่นเพราะพ่อแม่ตั้งแต่เด็กชอบจ้ำจี้จ้ำไชชอบบังคับเรา ดังนั้น คนอื่นพูดดีกับเรา เขาไม่ได้ดุด่าเราเหมือนพ่อแม่เราขอเลือกช้อยอื่นดีกว่าเลือกดูแลพ่อแม่ว่าสั่นค่ะ เอฟ ซี แล้วไปอีกกระทู้หนึ่งเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาผูกพันกับพ่อแม่ในวัยเด็กแต่พอโตขึ้นเขาไม่ผูกพันกับพ่อแม่และทำไมต้องเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องมาดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ในเมื่อพ่อแม่มีลูกคนอื่นทำไมต้องมาผลักภาระเขา พอนําพรได้อ่านมันหลายๆกระทู้เขาถามตอบถามตอบกันอาจจะเป็นมุมที่ลูกๆเขาระบายความรู้สึกว่าเหตุผลทำไมเขาไม่ ไม่ไม่ผูกพันกับพ่อแม่ไม่รักพ่อแม่เขายินดีที่จะรักคนอื่นมากกว่าพ่อแม่เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูเพราะเขาก็มีชีวิตเป็นของเขาทำไมเขาต้องส่งเงินไปส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่ด้วย เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างครอบครัวด้วยตัวเองว่าสันเพียพี่น้องแต่ยังหน่อยยังนุ่มเป็นหยังมูเจ้าคือบ่จักเก็บเงินเก็บทองสร้างบ้านสร้างช่องเก็บเงินไว้เลี้ยงเจ้าของตอนแก่เป็นหยังจะมาขอลูกขอเต่าใส่ เนี่ย โดย พื้นเพขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเฉพาะพี่น้องทางอีสานเฮา จะอบรมเลี้ยงดูลูกเต้าว่าลูกเอ้ย ใหญ่ขึ้นมาเรียนจบแล้วมีการมีงานทำให้กลับมาดูแลเลี้ยงดูครอบครัวเก่าเด้อมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ในตอนแก่เด้อพ่อแม่เลี้ยงลูกมากก็หวังฝากผีและฝากไข่ไว้นำลูกนำเต้าแม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคน เฮาได้ถูกการบ่มเพาะมาตั้งแต่น้อยๆว่าใหญ่มาแล้วมีการมีงานทำแล้วมีหน้าที่ต้องสร้างฐานะให้พ่อแม่ต้องดูแลอุปการะพ่อแม่ตามสมควรแม่นบ่ค่ะบ่แม่นว่าเฮาต้องไปเกี่ยงงอนให้ลูกคนโตลูกคนกลางหรือลูกคนเล็กดูแลเพราะพ่อแม่มีลูกแปดคนเก้าคนพ่อแม่เลี้ยงลูกมาโตหมดเท่าเทียมกันไม่มีว่าคนนี้ให้กินเยอะคนนี้ให้กินน้อยเพิ่นให้กินจนอิ่มพ่อๆกันจนเติบโตให้การศึกษาให้การอุปการะเลี้ยงดูให้ปัจจัยสี่ปัจจัยห้าลูกจึงได้มีเวทีมายืนณจุดจุดนี้ ยืนณสังคมที่พ่อแม่ปลูกฝังไว้ว่าคนนี้ต้องเป็นนี่คนนี้เป็นนี่คนนี้เป็นนี่พ่อแม่ปลูกฝังอนาคตให้จังมีมือนี้พอมีวันนี้แล้วลูกมาพูดคำนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะคะบางครอบครัวนี่ลูกนะคะตั้งแต่ในวัยเด็กเป็นเด็กอยู่กับพ่อพ่อแม่นะคะอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ เอ่อพอเติบโตขึ้นก็ยังเป็นเด็กดีเด็กกตัญญูพอมีบุคคลที่สามมีเมียเข้ามามีสามีเข้ามาเขาจะไปเชื่อ ผัวเขาเชื่อเมียเขา โดยเฉพาะได้ปู่ย่าได้ตายายที่เป็นบ่างช่างยุยุยงให้ลูกเขยตัวเองให้ลูกสะใภ้ตัวเองเกลียดชังพ่อแม่เดิมนั่นนําพรขอสรุปว่าพวกนั้นจิตใจต่ำกว่าเดรัจฉานนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นปู่คนย่าคนหรือเป็นแม่ยายเป็นพ่อตาคนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยจิตสำนึกคุณก็เป็นพ่อคนแม่คนคุณไม่น่าจะไปจะไปเสี่ยม ให้ลูกเต้าเขาเกลียดชังพ่อแม่คนที่เป็นพ่อคนแม่คนแทนที่จะอบรมสั่งสอนลูกเขยลูกสะใภ้ตัวเองบอกว่าอย่าลืมครอบครัวเก่าเด้อลูกเอ้ยมาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่แหละก็ได้ตัวอย่าลืมไปอุปการะพ่อแม่เด้เดี๋ยวพ่อแม่โจที่น้อยใจว่ามาเลี้ยงเอาแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าจนลืมพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดนี่เขาเรียกว่าคนที่มีจิตสำนึกเป็นพ่อแม่คนเอาใจเขามาใส่ใจเราผู้ละคนเห็นแก่ตัวได้พี่น้องกวาดใส่เอิบเจ้าของเด้เหย่าให้เขาสร้างพ่อสร้างแม่พ่อโตแม่โตบ่ดีจังสันจังสี่ ถ้าคุณว่าคุณเป็นคนดีทำไมคุณไม่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อแม่เขาเลี้ยงมาจนลูกเต้าเขามีการมีงานทำจนไปเป็นลูกเขยคุณจนได้ไปเป็นลูกสะใภ้คุณคุณมาเป็นบ่างช่างยุอย่างนี้ถ้าเป็น เอฟ ซี หนาเคารพนะคะ เอฟ ซี และลูกก็เหมือนกันคนที่เป็นลูกไม่ว่าเป็นลูกชายหรือว่าเป็นลูกสาวนะคะถ้าคุณไปเชื่อพ่อผัวแม่ผัว พ่อเมียแม่เมียก็ถือว่าคุณเป็นคนที่จิตใจต่ำมากไปประกอบอาชีพอะไรก็ตามต่อให้คุณมีหน้าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมนี้ คุณก็ไม่มีวันจะเจริญ กงกรรมกงเกวียนวัฏจักรสังคมชีวิตเมื่อคุณเป็นพ่อคนแม่คนเมื่อไหร่ ในวัยที่คุณชราลูกคุณก็จะกลับมาตอบสนองคุณแบบนั้นแหละค่ะ เอฟ ซี บุตรหลานนะคะ มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ในวัยชราหรือในวัยที่พ่อแม่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ มันจะเข้าข้อกฎหมายข้อใดค่ะ เอฟ ซี นะคะ กฎหมายมาตรา สามศูนย์เจ็ด นะคะ ความว่า ผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมาย หรือตามสัญญาที่ต้องดูแล ผู้ซึ่ง พึ่งตนเองไม่ได้ ด้วยอายุ ด้วยพิการ ด้วยความเจ็บป่วย หรือ จิตพิการ ทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้นั้นเสีย โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุ ให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ นี่แหละค่ะ เอฟ ซี กรณีนะคะ มาตรา สามศูนย์เจ็ด นี่นะคะ เอฟ ซี กรณีผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมายตามกฎหมายก็คือบุตรนะคะ บุตรมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ในวัยชราภาพนะคะ เมื่อเพิ่นสูงวัยนะคะ เมื่อพ่อแม่สูงวัยแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือเพิ่นป่วยนะคะ เป็นผู้ป่วยเรื้อรัง หรือเป็นผู้พิการนะคะ พิการด้านใดด้านหนึ่ง ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ลูกเต้าเอาพ่อแม่ไปทอดทิ้ง หรือไม่มาอุปการะเลี้ยงดูตามหน้าที่ ที่อันพึงจะ ต้องปฏิบัติตามต่อพ่อแม่ผู้ เรียกว่าบุพการีทอดทิ้งเสียเพื่อให้เกิด การทอดทิ้งการปล่อยปละละเลย หรือการเอาไปทอดทิ้ง มันอาจจะเป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่ชีวิตได้นะคะ จะต้อง ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ ค่ะนี่คือคือ การที่ ลูก หรือผู้ที่มีหน้าที่ตามพันธสัญญาที่จะต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูนะคะ พ่อแม่ดังนั้นคนที่เป็นบุตรหลานนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ที่พวกคุณจะต้องมาผลักภาระว่าต้องให้ลูกคนโต ลูกคนกลาง ลูกคนเล็ก เลี้ยงดูพ่อแม่ ทุกคนนะคะ คือผู้สืบสันดานของพ่อแม่ของคุณนะคะ หน้าที่ของบุตรหลานมีหน้าที่ต้องอุปการะต้องอุปการะเลี้ยงดูบุพการีในวัยที่ท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คือเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่หัวบีบม่วงอาจารย์สี่ซ้ำแม่นบ่ค่ะ ตั้งแต่ตีนท่อฝาหอยนะคะ เอฟ ซี แม่นบ่ค่ะ ตั้งแต่ตีนสามารถเพิ่นอมได้นะคะ เอฟ ซี พ่อเติบโตใหญ่มากพ่อมีบุคคลที่สามารถนี่เขาเรียกว่านอนคุยกับนั่งคุยมันแตกต่างกันความหันเหมันจะมีนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีสามีที่ไม่ดีมีภรรยาที่ไม่ดียุยงส่งเสริม ให้เกลียดชังพ่อแม่นะคะ คุณคือคนนอกที่เข้ามา เกี่ยวพันกับครอบครัวเดิมของเขาคุณไปเป็นบ่างช่างยุให้เขาเกลียดชังช่างเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจมากนะคะจะให้ลูกเต้าเขาจะให้สายเลือดเขามองพ่อเขาแม่เขาเป็นคนนอกนะคะตัวเองเพิ่งเข้ามาแต่มาเป็นส่วนที่ลึกซึ้งขอให้มันลึกซึ้งเฉพาะส่วนที่ลึกซึ้งค่ะ เอฟ ซี สายเลือดตัดยังไงก็ไม่ขาดสามีภรรยาเมื่อขาดกันแล้วก็เป็นคนอื่นนะคะต่อให้คุณลำบากลำบนแค่ไหนร้องไห้ดังน้ำตาจะเป็นสายเลือดพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดคุณไม่มีวันที่ท่านจะทอดทิ้งได้นี่แหละค่ะ เอฟ ซี นี่ก็คือสาระน่ารู้เป็นอย่างน้ำพ่นยังหยิบยกว่าทำไมลูกในสังคมยุคใหม่ลูกในสังคมยุคปัจจุบันจึงห่างเหินและไม่ผูกพันกับบิดามารดานะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อเช้านี้น้ำพรพ่อเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นนั่งขายของน้ำพรก็เลยว่าหนูทำไมวันนี้ไม่เห็นแม่หนูล่ะทำไมหนูได้มานั่งขายของแทนอ๋อวันนี้แม่หนูจ้างให้หนูมาขายของสองร้อยค่ะเอ้า น้ำพรก็เลยถามนะทำไมหนูต้องให้แม่หนูจ้างงานของแม่เนาะไม่ใช่ของหนูข้าวโพดแม่ไม่ใช่ข้าวโพดหนูเขาบอกว่าเสียเวลาที่เขาจะนั่งมาเล่นโลกโซเชียลเสียเวลาที่เขาจะมานั่งคุยกับเพื่อนนะคะการที่มานั่งขายของหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาเน่ะเขาถือว่าเสียเวลาอย่างยิ่งนี่แหละค่ะ เอฟ ซี นี่ก็คือความรู้สึกของเด็กยุคใหม่นะคะลูกไผเป็นแบบนี้ก็เตรียมร่อง เตรียมน้ำตาตกในนะคะ เอฟ ซี นะคะส่วนผู้ใดที่มีลูกกตัญญูก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากด้วยบุญบารมีที่ได้ลูกที่เป็น เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรนะคะส่วนใครที่ได้ลูกได้ลูกมีบุตรหลานที่ไม่กตัญญูรู้คุณไม่ผูกพันกับพ่อแม่ก็เตรียมรับชะตากรรมตอนแก่หาที่พักพิงในวัยชราด้วยค่ะ เอฟ ซี โดยเฉพาะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวดังนั้นตอนที่ท่านมีแรงอยู่รีบหาผัวไว้รีบหาเมียไว้อย่างหน่อยนะคะเวลาเขาเจ็บป่วยบ่สบายก็ยังได้อีตาเฒ่าอีนายเฒ่าจูงแขนลุกค้ำคิงเอาน้ำป้อนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามีภรรยาเท่านั้นที่สำคัญที่สุดอย่าหวังพึ่งพิงลูกเต้าเลยในเมื่อเขาเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่น้ำพรฝากเตือนไว้นะคะ เป็นจังไดล่ะคะ เอฟ ซี ขา อี พี นี่เป็นจังไดเฮ็ดให้ เอฟ ซี ของน้ำพรอึ้งได้บ่คะถ้า เอฟ ซี คิดว่า อี พี นี้พอเกิดประโยชน์เฮ็ดให้ท่านฉุกคิดไว้เก็บเงินไว้แน่ตอนแก่ชรามากสิบ่มีไผเลี้ยงดูนะคะก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อว่าจะเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ให้กับน้ำพรนะคะ ฝากในเด้อจ้า เอฟ ซี ค่ะฝากท่านกดกระดิ่งเพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ยินดีมีแห่งกันซื้อคือซื้อคนกันเด้อจ้า